เอา mix ไง mix
ถูกมาเอ้ยเขามาว่าคาโบนาร่ามันก็ไม่แย่เลย
เออมันไม่แย่
<chuckles> แต่โคตรแย่
มึงแค่ไม่เคยกินเท่านั้นแหละ
ไม่แย่แต่โคตรแย่เลยแบงค์บอกเลย
ไม่
อ๋อ
กูมากูอยู่มอกูได้เมนูแปลกๆเยอะเลยเยอะแยะเลย
ไอ้เหี้ย <chuckles> อย่าว่า
อย่าบ้าผัดขิงเนี่ย
เออ
กูเอามาเอาไว้ตอนจูเฉย
เฮ้ยเอด้าหว่องว่ะ คนจีนนะ คนเล่นก็เป็นคน้จีนน่ะ
ๆโอ ย เอดาวอง
private ด้วยว่ะแล้วขึ้นมีโดนแบนด้วยคืออะไร
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเหี้ยเอาไว้เราจะได้มีผู้วิเศษรู้จักว่า
จริง
<laughs> โดนผู้วิเศษอะไรเงี้ยเขาขอพรจีนี่3ข้อขอบินได้ขอเสกของได้แล้วขอแบบเป็นอมตะ
แล้วอย่าง แล้ว
เฮ้ย
โอ้ยด่านรักเลยอันนี้
โอ้ย
เฮ้ยอยู่ด้วยกัน
แล้ว
สวัสดีครับ3 คนเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้จอใช่ไหม อุ้ยกี่คนสามคนเลย
อยู่หลังเรา
เจ๊เตินตามทำเหี้ย
ฆาตกรยอมนะไอ้เหี้ย
ใครเขาเล่นอะไรอยู่วะ
<chuckles>
กายกรรมเปลี่ยนอย่างนะ ตัวแล้วก็จำถ้าฮันเทนมันก็ตายอะ
ไม่รู้
เฮ้ย
ตกใจมึงอะเนาะ
เฮ้ย Ghostface Ghostface อยู่ข้างล่าง
ไอ้โกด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 อยู่ข้างล่าง
อ่า
มาแล้วมาแล้ว
โอเคไอ้สัสแม่งเดินมาตัวอย่างดำเลย
เดินมาตัวยังดำแล้วคือเหี้ย
อยู่ข้างบนเหรอมั้ง
แล้วตะกี้ไม้ข้างล่างแตกเหรอ
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้ว ไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ ทำลายเครื่องหรือเปล่าเนี่ยมันถีบเครื่อง
แต่ตะกี้มันถีบ
อุ้ย
อ๋อข้างหลังมึง <laughs>
ว้ายอยู่หลังกู อู้
อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันขึ้นเป็นเท่าไหร่วะ
เพื่อนวิ่งแล้วน่าจะโดนอยู่
กำลังไปจอม
แล้วทำไมเป็นกูวะเฮีย เร็ว เอาเพื่อนวิ่งมาช่วยกู
ทัน
เอด้าหว่องมาแล้ว
เอามาก็ได้
เอาแล้วเอาแล้ว
เอามาเอาอีดอกนี่ยังไงนี่
เอาเร็วๆเฮีย
สรุปมันวิ่งมาพาใครมาด้วย
อุ้ยนั่นนั่นน่ะ
เฮ้ยทำไมมันกลัว
ไอ้เหี้ย
ว้าว โอ้เฮ้ยฮะ
อู้
อะไรโดนอะไรอ่ะ
โดนได้ไงวะ
ฮะโดนได้ไง มันเดินเร็วใช่ไหม
เออ เดินอย่างเร็วเลย ไอ้เหี้ยแค่คือตอนโอ้กูไม่รู้ว่ากูไอ้นี่เองมั้งคิดไปเองมั้ง
อยู่รามอาหาร
โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันไอ้นี่มึงตอนไหนวะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยยอดมนุษย์ไอสัตว์
จะไม่ใช่
เอาละ <chuckles> เจอยอดมนุษย์ละ
เคยฟังเปล่า
คุยเอ้ยผู้วิเศษไอสัตว์
มี งานต่อ
กูช่วย
โอเค หาเครื่องก่อน
ตุงโดนกู เฮ้ยไอ้เหี้ย
โทเทมอยู่ไหนวะเจ็บแม่
ไหว เฮ้ยไม่เอากู ไอ้เหี้ยนี่เหี้ยคนดำเอามันไม่เอาแล้วเอามันเอาเอด้า
โทเทมอยู่ไหนวะ
จิบหายแล้ว
กูปั่นต่อกูปั่นข้างนี้ก็ได้
เล่นโทเทมอยู่
ไวเกินน้อง
ตายโดนไอ้โดนแทงหลัง
ไม่รู้มันไปไหนแล้ว
มันมาหากูปะวะดูก่อน
ไม่เห็นอ่ะ อุ้ยอยู่
อุ้ยโดน
เฮ้
บ้านใหญ่
กู
บอย นี่กูปั่นอยู่
มันปั่นกันแบง
โอเคปั่นเลย นั่นไงตามละ
เฮ้ยอย่าลากมาแถวนี้ดิอาร์ต
อุ้ยไอ้เฮียไม่ได้
ไปไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูเห็นแล้วไปหามึงไปหามึง
เอาไงดีวะเพื่อน
วิ่งสีสัตว์
ไปเลยครับรอยเฮียแล้ว เอากูมันเอากูเฮียเด็กเปรตวะ
เฮ้ยไอ้เฮียด้า โอ้โหแล้วโอ้ทั้งที่ดินมีเสียงทั้งวงแดง ปั่นบ้านใหญ่ด้วย
เฮียมันมาแล้วว้ายกูโดนเพื่อน
ปั่น ปั่นหน้าบ้านอยู่
แบงค์ลอยแบงค์ลอย20 วิโอ้แบงค์20 วิเอง
ไม่ทันเฮีย
อยู่ไหนวะแบงค์
มันขึ้นแล้วมันกำลังขึ้นแล้วกำลังขึ้นไปแล้วกำลังขึ้นไปชั้นไอ้ชั้นสองอะ
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย ไม่ต้องจ้องไอสัตว์กูติดอยู่ไอ้เหี้ย
ไปไหน
อุ้ยเหี้ย
อะไรมาเอามึงเหรอ
อยู่กู
ปั่นเหรอ
ไปไหนแล้ววะ
ไออยู่แถวๆหลังบ้านไปบุญอยู่บุญนะแบงค์
บุญเหรอ
บุญไหน
บุญเดียวอะ
มีสองบุญเหรอ
กูอยู่ใช่เหรอสองบุญเหรอ
อยู่หลังหมู่บ้านหลังวันจะสันบ้านจะสันตะกี้กูซ่อนอยู่ในพุ่งเว้ยแล้วตัวแบบหัวกูแบบม่วงๆมันยังไม่เห็นอีกอะโคตรโง่อะ
มันดูดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอโกสเวสนะ
ไม่รู้อะถามจอมมึงเคยเล่นอะเดี๋ยวมันปรับแพทอะ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยไอ้แบงค์
แต่ อ่ะป้าปั่นให้หน่อยนะกูไอ้เหี้ย
มึงโอ้โหลุงฝากปั่นเครื่องที่มันระเบิด เดี๋ยวกูฮิวมึงอะ อุ้ยโห
โอ้ยกู
อุ้ยกูคิดว่าใครจะไปปั่นเครื่องไอ้สัตว์ มาแล้วแบงค์
ใกล้จังเลยอยู่ไหน
เอากูบ้างมันเอากูมันก็รู้อ่ะกู
มึง
อยู่ไหน
เห็นมันเลยตามกูอ่ะอยู่ตรงเขาเรียกตรงไหนวะที่มันบ้านหลายๆหลังอะเออ
ไอ้หลังจะสันหลังจะสัน
เออมันมาเอากูมาเอากู
ไอ้บ้านหมู่บ้านยาวกูปั่นเครื่องแบงค์ซ้ำอยู่
แน่อุ้ย
โอ้โห มันจ้องมึงนานแล้ว มันแอบมองเธอตั้งนานแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยแอบมีใจกันก็ไม่บอกไอ้เหี้ย
เล่นแร่แปรธาตุอยู่แป๊บหนึ่ง เอ้ย ผู้วิเศษต้องเจอผู้วิเศษกว่า
อุ้ยอุ้ย
อาร์ตอาร์ตกูเห็นละ มันเล็งมึงอะ หืม
เฮ้ยมันไม่ใช่เล่นมันไม่เล่นกูมันไม่เล่นกู
ฮะ
เทมอยู่ไหนวะ
กูทำโทเทมอยู่
แดมอุ้ย
อืมแล้วประตูอยู่โซนนู้นหมดเลย
กู คนเอากูเหี้ย
กูเดี๋ยวกูไปเปิดตรงจาสัน อุ้ยเคียไอ้แบงค์แตกว่ะ
อ้าวหน้าประตูเลยโอ้ลาก่อนแบง
แดมลาก่อนเพื่อน
เปิดเด็กประตูอยู่
เฮ้
โอ้โหเชี่ยอุ้ย
ว้าย
จับไปจับไป ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษแต่เป็นโกดเฟส
มันมองตรงไหนวะ
ไม่เห็นไอ้ที่มันอยู่ไหนกูหาไม่เจอเลยที่ตัวไม่โคตรเนียนไอ้สัตว์
มันดำเมียมมันมองไม่เห็น
เออ
ไอตอนที่กูไม่เปิดประตู